สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพบกับข่าว กำหนดการรับสิทธิเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แรงงานเคาะลงทะเบียนรับ สี่พัน ให้สิทธิ์สองรูปแบบด้วยกันนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเคาะแล้วนะครับ คุณสมบัติแบบชัดๆ กำหนดการแบบละเอียดจำแนกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์ให้ สี่พัน ตามสองรูปแบบนี้นะครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการ มสามสิบสามเรารักกัน เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ โครงการ มสามสิบสามเรารักกัน เพื่อช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาคนละ สี่พัน บาท คุณสมบัติผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้สิทธิ์ร่วมโครงการมีเงื่อนไขคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง เป็นผู้มีสัญชาติไทย เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในระบบประกันสังคม สาม ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ และไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงิน รวมกันเกิน ห้าแสน บาท เปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีคุณสมบัติสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ มสามสิบสามเรารักกัน ดอทคอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมนี้นะครับ และตรวจสอบการรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนในการยืนยันตัวตนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หากลงทะเบียนแล้วไม่ผ่าน สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาคม และ ห้า และ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนรัฐบาลจะเริ่มโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ หนึ่งพัน บาท จนครบ สี่พัน บาท ทางนี้ผู้ประกันตนสามารถเริ่มใช้ ซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นกลุ่มแรกนะครับที่คุณสมบัติผ่านลงทะเบียนใช้สิทธิ์ตามปกติ ยังมีอีกกลุ่มนะครับที่ถูกตัดสิทธิ์ และยื่นทบทวนสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานย้ำว่า ในกรณีกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ มสามสิบสามเรารักกัน ขอทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ กดใช้งาน และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มนี้รัฐบาลจะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังในวันจันทร์ที่ ห้า และ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ครั้งนะครับ และได้ครั้งละ สองพัน บาท พร้อมให้ผู้ประกันตนเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าภายใต้โครงการเราชนะ ได้ในวันที่ ห้า เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการดังกล่าวคาดว่าจะมีผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ จำนวนถึง เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน รัฐบาลใช้วงเงินประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกำชับไปยังนายทศพล กิตตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ให้รีบดำเนินการเตรียมความพร้อมรองรับในเรื่องของข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ให้เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ ทั้งนี้เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์อันพึงมีพึงได้ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีกทั้งเป็นการช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกันตน ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันให้ตรงจุด ได้รับสิทธิ์อย่างทันท่วงทีนะครับ